ไม่ได้ดูหรอ
เราก็ความจริงในเราวิน อย่างน้อย
ขอบคุณนะครับผม
ตาจะได้เหลือความรู้สึกดีๆให้วินบ้าง
เพิ่งมาถึงเหรอ โอ้ยขอบคุณนะ
ทำเค้กมาให้เลยนะพี่ปู
ไม่ใครทำ
โบกับแม่ทำ
จริงเหรอ
อืม
นะครับ
แม่
แม่ขอบคุณนะครับ
วินก็ตัดใจ คิดจะจริงจังกับตาเพียงแค่คนเดียว
พอเลยอวยพร
แล้วปูรู้เหรอ ว่าลินไปชอบใครอีก
ไอ้เจด ไอ้เจด
เย้
ผมกับลินไม่เคยมีอะไรกันนะ
ขอบคุณนะครับแม่ขอบคุณนะครับ
ลินเนี่ยใช้เวลาอยู่กับไอ้เจด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพิ่งถึงเพิ่งถึงกันใช่ไหม
สักสักพัก
โดนเซอร์ไพรส์ครับ
ทำก่อน
เข้าไป
อุ้ยเสียงขำแบบ
ขอบคุณนะครับผม
ปกป้องช่องปาก คอลเกตโทท
ทำเองด้วยอ่ะ
ทำได้น่ารักปะเค้กแบบ ตะมุตะมิอะไรเงี้ย
น่ารักขอบคุณนะครับ
มาแลกกับข้าว
เขาไม่ให้บอก
เดี๋ยวกินคนเดียวเลยเดี๋ยวกินคนเดียวเลย
แม็กพลัสแอคทีฟโดนใจค่ะ
เฮ้ยปุ๊บของใครของใครของ บีควิกมาพอดี
กี่ปี กี่ปี
หนึ่งปี
ใช่หนึ่งปีแล้ว
ครับ ขอบคุณแม่ด้วยนะครับ ช่วยน้องทำเองเลย ขอบคุณนะครับเค้กน่ารักน่ารัก
เฮ้ยเดี๋ยวโดน
อันนี้คือ ผู้สมรู้ร่วมคิดเหรอครับ
เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดที่ใจร้ายมากๆ ไม่ตอบไลน์ โทรหาไม่รับแล้วตอนแรกจะมาเปิดประตูหลังก็กลัวว่าจะโดนยิงมา
อ๋อ
แล้วก็โจรเลย
นี่คืออะไรครับ
เดี๋ยวมาแลก
อายเขาไม่เนี่ยนะ
ไม่ได้กินข้าว
มาเลี้ยงไข่เจียวแขก